ดอกมูซันคิงเสร็จนะ แล้วทีนี้เราก็มาปัดดอกหมอนทองต่อ เกสรนะครับ เกสรที่มันอยู่ในถุงเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม
ครับ
นี่ฝุ่นเต็มเลยนี่นั่นนี่คือรับรองเกสรตัวผู้ของมูซันคิง ทีนี้เราก็มาใส่ช่อดอกของหมอนทองต่อ ปาดไปเลย ปาดซ้ายปาดขวาอย่างละนี่ตรงนี้ตรงที่บานนะนี่ปัดเลยปัดนี่นะตามหลักเลยคือมันต้องแต่งช่อดอก แต่เราไม่แต่งเพราะเราจะเอาไว้ศึกษา เอาไว้ให้ความรู้ลูกค้าหลาย ๆ รุ่นเนาะ
ครับ
รุ่นนี้มาเจอดอกบาน รุ่นนี้มาเจอหางแย้ รุ่นนี้มาดอกหัวกำไล
ดอกหัวกำไล
นะเอาเริ่มต้นเลยเอาย้อนดอกเนาะย้อนดอก
ครับ ยันดอก
เมื่อเรากักน้ำทำโศกปั๊บเนาะ
ครับ
เราได้ดอกมาปุ๊บตัวนี้ก็คือถือว่าระยะมันเป็นมะเขือพวงใหญ่แล้ว
มะเขือพวงใหญ่
อันนี้เป็นมะเขือพวงเล็กเลยอันนี้มะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่อ่ะทีนี้ดอกหัวกำไล
ครับ หัวกำไลตัวนี้
นี่ดอกหัวกำไล
นี่ดอกหัวกำไล
ดอกหัวกำไลดอกหอมนี่มันจะปีเตรียมบานนี่ครับ ระยะนี้ต้องถอยน้ำลงนะครับนี่เห็นมันเหนียวๆนี่ครับนี่น้ำเหนียวๆเห็นไหมนี่น้ำเหนียวๆครับมันจะเหนียวๆความเข้มข้นสูง
อ๋อ
ถ้าดอกหอมแตกปั๊บคืนเดียวมันจะบานแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่มันจะบานแบบนี้ แล้วพอที่นี่ก็มาดูว่าเฮามาปัดเกสรตัวผู้ตัวเมียเนาะให้ผสมกัน ก็คือปัดให้ผสมกันนี่แหละ ปัดประมาณเดี๋ยวระยะเวลาของการบานเนาะเกสรตัวผู้นี่อยู่ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะครับ ที่เหลือก็คือร่วง เกสรตัวเมียนี่คือสามารถรับผสมได้อีกมือหนึ่งครับ แต่ว่าเขาก็ต้องไปเอาต้นอื่นมาผสมใส่ดอกอื่นนะครับอย่างเช่นไปเอาดอกที่กำลังบานมาผสมใส่สิครับนี่มาผสมใส่สิครับ
ครับ
ก็เหมือนเขาเอาดอกของมูสคิงมาใส่ดอกหมอนทอง
ครับผม
นี่เป็นระยะนี่ที่นี่หลังจากผสมแล้วปุ๊บหางแย่มันจะเริ่มใหม่ครับนี่จะเป็นแบบนี้นะนี่เขาต้องให้เกสรตัวผู้ตัวแม่นี่ไม่เขาเอื่นว่าการเผาไหม้นะไหม้ไปเรื่อยๆจนถึงจำนี่ระยะนี้จนถอนนี่มันประมาณ10 ถึง 15 มื้อ
ครับ
10 ถึง 15 วันเขาต้องถอยน้ำแบบสุดๆเลยถอยน้ำเพื่อให้มันแห้งตัวนี้ถอยบ่ได้เพราะมันกลางแห้งเพราะว่ายังมันถึกฝนครับก็ฉีดยาฉีดยังบำรุงเข้าไปเต็มแม็กเลยครับนี่
อืม ฉีดยาอะไรครับพี่
อันนี้เป็น NAA เนปติด
แนปติฟ
เนปติดกับไอโบรอนเดียวแล้วแคลเซียมโบรอน
ครับ
ครับแล้วก็ไอเขาเรียกว่าสารไนโตรฟิโนเลต
ครับ
ผสมเฮ็ดให้ดอกเกสรผสมดีที่สุดให้มากที่สุดซอยทุกทาง แล้วเวลามันใหม่มันจะใหม่แบบนี้ครับนี่มันจะใหม่ไปเรื่อย
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เฮาเฮ็ดทุกปีก็คือเฮาสิบ่รอให้มันไหม้สุดนะเฮาสิพ่นธาตุอาหารให้มันขึ้นลูกเลยนี่ นี่เห็นบ่ตัวนี้ขึ้นลูกแล้วนี่
ครับผม
อันนี้คือลูกอันนี้ประมาณ13-14มื้อ ไหม้บ่สุดแต่ว่าปั้นทรงเลย
โอ้
อัดอะมิโนเข้าไปครับ นี่เป็นไอ้ นูโปเขาพัดครับคอนเซนเทรตเนี่ยอัดเข้าไปเลยนี่มันสิใหญ่เลย
อืม
นี่ตัวนี้แต่ว่ามันก็เสียวนะครับสูตรนี้ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันถืกฝนสาเหตุที่ถืกฝนที่เฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าก็ต้องรอลุ้น ว่ามันสิติดหลายส่ำใด
ครับ
อย่างเช่นงานนี่ไว้ประมาณ4หน่วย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 สินะครับ ตัวนี้ขึ้นไป ครับนี่ดิ เนาะ ตัวนี้4ไปหาปีเนาะ ปัดเนาะปัดซอยบนข้างบนก็ได้อ่ะข้างบนนี่ข้างบนนี่ ปัดเพิ่นที่จริงเนี่ยตามหลักเขาต้องแต่งออกได้แต่ว่าเอาไว้แนะนำลูกค้า
ครับ
เอาไว้ลูกค้าเบิ่งว่าเวลาเพิ่นมาปัดนำเวลาเพิ่นมาเรียนรู้เรื่องการปัดดอกเพิ่นจะได้เฮ็ดเป็น
ครับ อืม
อ๋อนี่ผมเจอระยะเหยียดตีนหนูหน่อยแล้วครับ นี่ครับ เฮ็ดใบหนึ่งใบสอง
อืม
แล้วกักโศกเฮ็ดดอก พอดอกได้ประมาณซ้ำนี่ปั๊บนี่ ดึงยอดเลยครับนี่ นี่ครับนี่เห็นชัดแล้วเนาะดึงยอดเลย ระยะนี้จนหอดดอกบานเนี่ยมันจะใส่อยู่เวลาประมาณ45มื้อ
ทำไมต้องเด็ดทิ้ง
บ่แม่นที่ผมเด็ดมาเป็นตัวอย่าง ผมจะออกเพราะว่า
เป็นตัวอย่างให้เบิ่งซื่อๆ
อ๋อ ครับ
ติดหนู
งาตัวนี้มันบ่ไหวแล้ว
อ๋อ กิ่งมันไม่ไหว
มันหลายโพดมันหลายโพดมันหลายโพด
อ๋อมันเยอะ
อันนี้เป็นระยะเหยียดตีนหนูหน่อย
อย่าติดหนูหน่อย
แล้วก็กักศก
ถ้าดอกระยะนี้ปุ๊บให้ดึงยอดเลยครับ ดึงยอดอ่ะถอยมาพอดีถอยมาดูใบครับ
ดึงยอดอ่อน
แม่น
ดึงยอดอ่อนเพื่อ
เพื่อให้มันได้ใบมาอีกชุดหนึ่งนี่ครับนี่
เด็ดออกเหรอ
เออใบกำลังออก
นี่ครับ
เด็ดออกยังไง
นี่คือเดิมเขาปิดตัวนี้ไว้เนาะ
ครับ
เดิมแรกเนี่ยเขาเฮ็ดใบหนึ่งใบสองใบสามใบเกตันกักสูกน้ำเนาะกักสูกน้ำ
ครับ
ได้ยอด เอ้ยบ่แม่นได้ดอก ได้ดอกเสร็จปุ๊บดอกยาวซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ดอกยาวซ้ำนี่เดี๋ยวมันลม มะเขือพวงหน่อยนี่
อืม
นี่ดอกยาวซ้ำนี่ปุ๊บนี่ครับ
ครับ
บัดนี้ให้ดึงยอดคำว่าดึงยอดก็คือ ดึงใบออกมาอีกใบหนึ่ง
ดึงมายัง
นี่
อ๋อ
ตอนนี้ผมดึงมาใบหนึ่งเห็นป่ะครับ
ก็คือเพิ่มการแตกยอด
แม่นเฮ็ดการแตกยอดออกมาอีกใบหนึ่ง
การแตกยอดเพิ่มคำ
เพื่อ ให้เป็นใบชุดที่สี่
อ๋อ
บัดทีนี้ใบชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ ดอกบาน บัดนี้มันสิมีใบไปเลี้ยงหลายบ่ครับ
แล้วต้องรีบทำให้ใบแก่ก่อนถึง
แม่น ก่อนดอกบานหางแย่
อ่อนออกมาหางแย้ ถ้ายังเป็นยอดอ่อนมันก็จะทำให้หางแย้ร่วง
ร่วงเพราะว่าระหว่างยอดอ่อนต้นต้องมาดูแลยอดอ่อนกับต้นต้องไปดูแลหางแย่
อืม ครับ
แต่ว่าบัดที่นี่ต้นมันมักใบมากกว่านะครับ เพราะว่า
อืม
ใบมันต้องดูแลต้นเนาะ
ครับ
ต้นต้องดูแลใบ แต่ว่ามันทิ้งหางแย่ทิ้งหน่วยได้เพราะฉะนั้นก็คือต้องการเติมธาตุอาหารให้หลายๆที่สุด
ครับ ธาตุตัวไหนครับพี่
เป็นหลักๆก็เป็นแคลเซียมแคลเซียมโบรอนโบรอนเดียว
อ๋อ ครับ ครับ
อืม
เนี่ยครับ เติมเข้าไปหนักๆเลย เติม3 มือเติม3 มือเติมตัวนี้3 มือเติมเลยครับนี่ นี่ครับออกมาเบิดเลย
อืม
เนี่ยสูตรนี้เป็นสูตรที่ค่อนข้างปลอดภัยนะเพราะว่ามีใบหลายมีใบหลายมันก็เฮ็ดให้เฮาสบายใจแต่ผู้ใดมีใบแค่2ชุด มันก็คือด้วยนะ มันสิเลี้ยงหน่วยบ่ได้
อืม
เพราะว่าหลังจากหางแย่ไปแล้วไปไข่นกกระทา ไข่นกกระทาแล้วไปไข่ไก่ นี่ก็อีกเดือนกว่าเลยครับ ถ้าเฮาบ่ดึงใบออกมาปุ๊บใบตัวนี้สิทะลักออกมาอีกเลยครับ เราไปชนกันกับหน่วยไข่ไก่ได้บัดนี้แม่นบ่ครับ
อืม
แล้วก็ทำให้ลูกร่วงอีก
แม่นครับลูกลวกเป็นชั้นที่2อีก ครับนี่แหละทุกคนที่เพิ่นอาจจะตกมาตายตอนนี้
แล้วก็คือแก้วิธีแก้ตอนช่วงไข่ไก่นี้ทำยังไง
โอ้
ก็คือต้องเร่
ต้องเบรกยอด
งให้ใบมันแก่ใช่ไหม
ถ้าแตกยอดก็เฮ็ดให้ใบมันแก่เร็วที่สุด
อืมภายในกี่วันภายในกี่วัน
หรือเบรกยอด ประมาณ 3-5 วัน
หรือก็เบรกน้ำ
อาทิตย์หนึ่งถอยน้ำบ่ได้ครับถอยน้ำลน
ไปน้ำร่วงอีก
แม่นครับเพราะน้ำบ่พออาหารบ่พอ
ครับ
มีอย่างเดียวคือต้องเฮ็ดยอดให้เร็วที่สุดครับนี่เห็นป่ะยอดมันออกมาหมดได้นี่
ทำยังไงก็ได้ให้ใบแก่เร็วที่สุด
แม่นครับกลางแล้วแก่เข้มสวย แล้วก็การติดลูกสิหลายเพราะว่ามันมีใบมาเลี้ยงหลาย
ครับ
นี่แหละครับหลักๆมาดูใบมูสกิ้งนะครับ นี่ครับนี่ใบมูสกิ้งแน่นปึ๊กเลยครับไทยเบิ่งให้นะครับ หลายบ่ครับนี่ แน่นปึ๊กเลยตั้งแต่ข้างในหมดครับใช่ป่ะ ใบในเขาหลายใบเขามีหลายครับมันก็สิ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือปลอดภัยครับ มันปลอดภัยเพราะมันสิเฮ็ดให้การปรุงอาหารไปใส่ระยะดอกบานหางแย่ขึ้นลูกนี่ได้ดี แต่ก็ต้องติดตามเบิ่ง แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึงซื่อๆนี่ครับ นี่ เห็นเนาะ
ครับ
อีกอาทิตย์นึงมาถ่ายรูปไหมจะได้เห็นช่วงนี้บ่ทันเรียนบ่ทันลนอยู่ช่วงนี้
สองมือละมือสองมือละมา
ได้มาแท้ละได้เห็นคักแล้วบัดนี้
ครับ
<coughs>
ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับผมครับผม
ที่ให้ความรู้ครับผม